สวัสดีครับ เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 15 ต่อนะครับ เป็นปัญหาข้อที่ 1 ถึงข้อ10ถึงข้อที่ 6 ก่อนเนาะนะครับ สำหรับข้อที่1นะครับเขาบอกว่าอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวก 3.2 คูณ 10กำลังลบ 19 คูลอมป์เคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กขนาด 1.2 เทสลานะครับด้วยความเร็ว 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เมตรต่อวินาที ในทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก จงหาขนาดของแรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออนุภาคนี้นะครับ โอเคครับในส่วนของสมการที่จะใช้นะครับ ก็มีอยู่สมการเดียวนะครับนั่นก็คือ F เท่ากับ QVB sin เซตานะครับ เมื่อมุมเซตาตัวนี้นะครับก็คือมุมระหว่าง ทิศทางของสนามแม่เหล็กกับ ทิศการเคลื่อนที่หรือทิศของความเร็วนะครับนี่ถ้าครูแทนค่าเข้าไปนะครับ Q ตัวนี้ก็คือ 3.2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ ต่อไป V ตัวนี้ก็คือ 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เมตรต่อวินาทีนะครับในส่วนของสนามแม่เหล็ก B ก็คือ 1.2 ส่วนในเจ้ามุมเซตานี้ก็คือมุม 90 องศานะครับซึ่งไซน์90 ก็มีค่าเป็น 1 เนาะนะครับฉะนั้น ก้อนนี้ตัดออกไปนะครับถือว่ามันมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ที่เหลือคือการคิดเลขนะครับ ก็ พอคูณกันออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้อยู่ที่ 9.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 นิวตันนะครับ ตอบในหน่วยนิวตันนะครับเพราะว่าทุกค่าที่เราแทนอยู่ในหน่วย SI ทั้งหมดแล้ว ฉะนั้นแรงที่ออกมาจะต้องอยู่ในหน่วยนิวตันครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 2 ครับ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 5.0 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เมตรต่อวินาทีในทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก สม่ำเสมอนะครับถูกแรงแม่เหล็กกระทำ 4.0 คูณ 10 กำลังลบ 6 นิวตัน จงหาขนาดของสนามแม่เหล็กนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะใช้สมการเดิมนะครับนั่นก็คือ ขนาดของแรง F นะครับจะเท่ากับ QVB sin เซตานะครับ เมื่อเซตาตัวนี้ก็คือ 90 องศานั่นเองนะครับ ต่อไป ไซน์90 มีค่าเป็น 1 นะครับฉะนั้นพจน์นี้ครูตัดออกไปนะครับให้มันเป็น 1 นะ เสร็จแล้วเราต้องการหา ขนาดของสนามแม่เหล็กก็คือตัว B ตัวนี้นะครับแล้วก็ย้ายข้างเนาะนะครับมันก็จะเป็น B เท่ากับ F ส่วน QV นะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลองแทนค่านะครับในส่วนของ F ก็คือ 4.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นิวตันนะครับหารด้วยขนาดประจุนะครับ ในส่วนนี้ขนาดประจุของอิเล็กตรอนนะครับอยู่ที่ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมบ์นะครับอันนี้คือ ขนาดประจุของอิเล็กตรอนนะครับซึ่งเป็นค่าที่นักเรียนควรจะจำให้ได้เนาะนะครับแล้วก็คูณกับ ความเร็ว v นะครับนั่นก็คือ 5.0 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เมตรต่อวินาทีนะครับ โอเคนะครับในส่วนนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับตัวเลขที่คิดออกมานะครับจะอยู่ที่ ได้ 5.0 นะครับคูณ 10 ยกกำลัง 7 นะครับ ในกระบวนการคิดเลขตัวนี้นะครับจริงๆแล้วครูอยากให้นักเรียนลองคิดด้วยตัวเองเนาะนะครับเราจะได้ฝึกการคิดเลขด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา ทำตามครูเลยเนี่ยนะครับบางครั้งมันก็ อาจจะไม่ได้คิดเท่าไหร่นะครับหรือบางครั้งครูอาจจะทำผิดก็ได้นะครับฉันก็อยากให้นักเรียนช่วยคิดเลขตัวนี้ให้ครูด้วยนะครับ โอเคเนาะต่อไปเราไปดูข้อที่ 3 นะครับ อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 2.0 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาทีนะครับ ในบางครั้งการทำโจทย์นะครับนักเรียนอาจจะเขียนตัวแปรไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราจะแทนค่ามันจะได้หาง่ายๆเนาะนะครับ โอเคนะครับต่อไปในทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กโอเคนะครับในส่วนนี้แสดงว่า มุมเซตาตัวนี้เท่ากับ 90 องศานะครับ ขนาดสม่ำเสมออันนี้คือ สนามแม่เหล็ก B นะครับ 5.0 คูณ 10 กำลังลบ 2 เทสลานะครับ จะมีแรงกระทำนะครับและมีแรงขนาด นี่คือ F นะครับ 4.8 คูณ 10 กำลังลบ 14 นิวตันกระทำต่ออนุภาคนะครับจงหาขนาดของประจุไฟฟ้านะครับ สมการที่ใช้เราก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็น แรงแม่เหล็กที่กระทำต่ออนุภาคเนี่ยนะครับที่มีประจุเนี่ยนะครับก็จะใช้สมการ F เท่ากับ QVB sin เซตานะครับ ในที่นี้ก็คือ 90 องศานะครับ ต่อไป ตอนนี้นะครับเราก็ ลองแทนค่านะครับ sin 90 มีค่าเป็น 1 ครูตัดทิ้งนะครับ ตอนนี้เราต้องการหาขนาดของประจุ Q ตัวนี้แล้วก็ย้ายข้างเนาะนะครับ แล้วก็จะได้ Q เท่ากับ F ส่วน VB นะครับ จริงๆก็ เราจะทำยังไงก็ได้นะครับนักเรียนอาจจะแทนค่าในกระบวนการนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้านักเรียนจะฝึกเนาะนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับข้อสอบวิชาสามัญที่เราจะเจอในอนาคตเนี่ยนะครับนักเรียนก็ควรจะ ลองย้ายข้างสมการก่อนนะครับแล้วค่อยแทนค่าครั้งเดียวแบบนี้ก็จะเป็นการฝึกทำข้อสอบที่ติดตัวแปรไปในตัวนะครับ ทีครับลองแทนค่านะครับ F ก็คือ 4.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 นิวตันนะครับหารด้วย V 2.0 คูณ 10 กำลัง 6 แล้วก็ B ก็คือ 5.0 คูณ 10 กำลังลบ 2 นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของกระบวนการคิดเลขก็ให้นักเรียนลองคิดดูนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่เนาะแต่สำหรับที่ครูคิดมานะครับจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณนะครับ ได้อยู่ที่ 4.8 น่าจะเป็นตัวเลขที่เป๊ะๆเลยแหละนะครับไม่ใช่ประมาณแหละนะครับ 4.8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่ 4 ครับ เขาบอกว่า อิเล็กตรอนตัวหนึ่งถูกทำให้เคลื่อนที่จากจุดนิ่งโอเค แสดงว่า u ความเร็วต้น u เป็น0นะครับครูเขียนเป็น u นะความเร็วต้นนะครับ ด้วยความต่างศักย์ 2.84 คูณ 10 กำลังลบ 2 โวลต์นะครับ ความต่างศักย์ครูเขียนเป็นเดลต้า v นะครับ หลังจากนั้นเข้าไปในบริเวณที่มี สนามแม่เหล็กสม่ำเสมอขนาด 4.0 เทสลานะครับนี่คือ B โดยมีทิศทางการเคลื่อนที่ตั้งฉากกับทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับแสดงว่ามุมเซตา เท่ากับ 90 องศานะครับจงหาขนาดของแรงที่กระทำต่อ อิเล็กตรอนนะครับว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าครูจะลองสเก็ตภาพให้พวกเราดูคร่าวๆเนาะนะครับ ถ้าสมมุติว่า ในที่นี้นะครับ มี เอาแบบนี้แล้วกันครับ มีสนามแม่เหล็กในทิศพุ่งออกแบบนี้นะครับจริงๆอาจจะพุ่งออกพุ่งเข้าทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะครับ แต่ตามที่โจทย์บอกก็คือว่า เจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้นะครับ มันเคลื่อนที่มานะครับถูกเร่งนะครับ เดิมบริเวณที่ครูเขียนตัวนี้ ยังไม่มีสนามแม่เหล็กนะครับ มีความเร็วต้นเป็นศูนย์ตัวนี้นะครับ ทีนี้พอณตำแหน่ง นี้กับตำแหน่งนี้มันมีความต่างศักย์นะครับมีความต่างศักย์ อิเล็กตรอนนะครับก็จะมี พลังงานศักย์ไฟฟ้าสะสมอยู่นะครับมันก็จะทำให้เกิด การเคลื่อนที่เนาะนะครับอิเล็กตรอนก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับ พอเคลื่อนที่ไปนะครับแน่นอนว่า มันก็จะเปลี่ยนจากพลังงานศักย์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับไปเป็น พลังงานจลน์นะครับนะก่อนที่จะเคลื่อนที่เข้าไปด้วยความเร็วเป็น v ค่า1เนี่ยนะครับ พอเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กถ้ามัน สนามแม่เหล็กตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับมันก็จะ เกิดแรงกระทำนะครับแรงกระทำในทิศไหนอันนี้เราก็ใช้กฎมือขวาเนาะนะครับ เรื่องนี้ครับในส่วนของประจุลบ กับประจุบวกนะครับการใช้กฎมือขวาจะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นประจุบวกโอเคเราใช้กฎมือขวานะสิ่งที่ครูเคยสอนมาในคลิปก่อนๆเนี้ยนะครับครูจะให้ฝ่ามือแทนทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับส่วนนิ้วทั้ง4แทนทิศทางการเคลื่อนที่นะครับหรือทิศของความเร็วส่วนนิ้วโป้งก็คือทิศของแรงที่กระทำนะครับนี่คือประจุบวกใช้มือขวานะครับ จึงประจุลบก็ใช้มือขวาได้นะครับแต่เมื่อเราหามาแล้วเราต้องพลิกหรือกลับมือนะครับกลับมือโอเคเนาะนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากกลับมือให้เราใช้มือซ้ายนะครับอันนี้จะไม่ได้กลับมือ โดยก็เหมือนเดิมนะครับ นิ้วทั้ง4ก็ตามทิศของการเคลื่อนที่นะครับส่วนฝ่ามือก็ตามทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งก็คือทิศของแรงที่กระทำต่อประจุเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คุณลอง แสดงให้พวกเราดูเฉยๆนะครับว่าโอเค ถ้า อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่เข้ามาในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กแบบนี้นะครับมันจะถูกแรงกระทำในทิศไหนนะครับอันนี้เป็นการสอนเพิ่มเติมเฉยๆนะครับซึ่งแรงที่กระทำเราลองใช้กฎมือซ้ายดูนะครับใช้มือซ้ายนะถ้าเป็นประจุลบลองใช้มือซ้ายดูนะครับ ถ้าใช้มือซ้ายนะครับนิ้วทั้ง4นิ้วทั้ง4ก็จะมาตาม ทิศทางการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับนี่คือนิ้วทั้ง4นะครับ นี่คือครูหงายมืออยู่นะครับ หงายมือนะเหตุผลที่หงายมือเพราะว่า ฝ่ามือของครูนะครับมันต้องพุ่งออกตามทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ นะส่วนนิ้วโป้งนะครับก็คือทิศของแรงที่กระทำ เพราะเมื่อมันถูกแรงกระทำในทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้มันเคลื่อนที่เป็นลักษณะส่วนโค้งของวงกลมประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับอันนี้คือแสดงให้พวกเราดูเพิ่มเติมเฉยๆนะครับจริงๆถามว่ามัน ได้ใช้ไหมในส่วนของทิศทางตัวนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ โอเคครับทีนี้เราจะคำนวณหาแรงที่กระทำต่อ อิเล็กตรอนตัวนี้ยังไงนะครับแรง F นะยังไงก็คำนวณได้จากสูตร F เท่ากับ Q V B sin เซตาเหมือนเดิมนะครับซึ่ง sin เซตาตัวนี้ก็คือ sin 90 องศานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลองแทนค่านะครับ ตอนนี้ขนาดประจุของอิเล็กตรอน Q เรารู้แล้วนะครับมันก็คือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมนะครับ แล้วก็ B แล้วก็รู้แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราขาดนะครับนั่นก็คือ เรายังติด V ตรงนี้อยู่นะครับนะยังติด V ตัวนี้อยู่ เพราะติดตรงไหนก็แกะตรงนั้นนะครับแล้วก็จะไปหา V มานะครับ ถามว่าเราจะหา V ตรงนี้จากอะไรนะครับซึ่งในส่วนนี้นักเรียนจะต้อง ใช้ความรู้เรื่องของงานและก็พลังงานมาช่วยนะครับ นั่นก็คือว่าถ้าเรามาดูนะครับ จากตำแหน่งตรงนี้นะครับ จากตำแหน่งก่อนที่อิเล็กตรอนเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ อิเล็กตรอนก็จะมี พลังงานศักย์สะสมอยู่นะครับเดี๋ยวครูเขียนเป็น สีม่วงแล้วกันนะครับณจุดที่ 1 ตัวนี้นะครับอิเล็กตรอนก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้าสะสมอยู่นะครับ เสร็จแล้วพอมันเกิดการเคลื่อนที่นะครับนะ ก็จะเปลี่ยนจากพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์ณจุดที่ 2 ตัวนี้นะครับ เพราะในส่วนนี้เราก็ใช้เรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับในการหา V นะครับ โอเค เราจะหา V จากกฎการอนุรักษ์พลังงานนะครับโดยที่ตั้งสมการว่านะครับผลรวมของพลังงานที่จุดที่1นะครับเท่ากับผลรวมของ พลังงานที่จุดที่2นะครับ จุดที่ 1 ก็จะมีพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับนั่นก็คือ Q เท่ากับ E เท่ากับ Q delta V นี่ครับนี่คือพลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับจุดที่ 2 มีเฉพาะพลังงานจลน์นะครับนั่นก็คือ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลองย้ายข้างก่อนเนาะนะครับตอนนี้เราต้องการหา v นะครับ ต้องการหา v ตัวนี้นะครับแล้วก็ย้าย2ขึ้นไปคูณนะครับย้าย2ตัวนี้ขึ้นไปคูณแล้วก็ย้ายเจ้า m มาหารนะครับแล้วมันติดกำลัง2อยู่ก็ใส่ square root เพื่อหา v นะครับ ฉะนั้นสมการสุดท้ายนะครับจะได้ v ตัวนี้นะครับเท่ากับ square root 2 q delta v ส่วน m นะครับ นักเรียนลองพิจารณาดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็น2นะครับ Q ตัวนี้ก็คือขนาดประจุของอิเล็กตรอนนะครับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ ตัวเล็กไปนิดนึง 2 คูณกับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ เดลต้า V ที่เข้าให้มานั้นก็คือ 2.84 นะครับ เป็น 2.84 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 2 นะครับ โอเค แล้วก็หารด้วย m นะครับ m ตัวนี้ก็คือมวลของอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ 9.1 คูณ 10 ยกกำลังลบ 31 กิโลกรัมนะครับ ทุกค่าที่ครูแทนอยู่ในหน่วย SI ทั้งหมดนะครับ นักเรียนลองพิจารณาตัวเลขนี้นะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ตัวเลขจะ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องกดเครื่องคิดเลขออกมาเนาะนะครับ พอกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ 9.99 นะครับคูณ 10 ยกกำลัง 4 เมตรต่อวินาทีนะครับนี่คือความเร็ว ของอิเล็กตรอนนะครับ นะณจุดที่ 2 ตัวนี้นะครับก่อนที่จะเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาแทนนะครับ โอเค เป็น 9.99 คูณ 10 ยกกำลัง 4 นะครับแล้วก็คูณกับสนามแม่เหล็ก B คือ 4.0 นะครับ ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะได้เป็น 6.39 คูณ 10 ยกกำลังลบ 14 นิวตันนะครับนี่คือคำตอบนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อครูนะครับลองคิดเลขตามครูดูเนาะนะครับ เราจะรู้ว่าเฮ้ย เรา ตามครูทันไหมนะครับหรือเรายังไม่เคลียร์จุดไหนนะครับแล้วก็ลอง คิดเลขตามครูดูนะครับ หรือถ้าเฮ้ยเห็นว่าจุดนี้ มันไม่น่าจะใช่นะครูนะครับแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะครับลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเนาะนะครับ ต่อไปครับเรามาดู ข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5เขาว่าอนุภาคแอลฟานะครับอนุภาคแอลฟาซึ่ง จะมีประจุเป็นบวกนะครับในส่วนของอนุภาคแอลฟานะ มีมวล m นะครับนี่คือมวล 6.68 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัมนะครับและมีประจุ Q นะครับ 3.20 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v 3 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาทีในทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กขนาด 1.0 เทสลานี่คือ B นะครับในทิศตั้งฉากมุมเซตา ก็เป็น 90 นะครับ โอเคนะครับ อ่านโจทย์ไปด้วยแล้วก็เขียนกำหนดตัวแปรไปด้วยนะครับเวลาเรานำมาแทนค่ามันจะได้เร็วขึ้นนะครับ เส้นทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคแอลฟาเป็นวงกลมที่มีรัศมีเท่าใดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าใคร ได้ทบทวนมาก่อนแล้วเนี่ยนะครับ พอเวลาอนุภาคที่มีประจุเคลื่อนที่ไปตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ อนุภาคนั้นนะครับถูกแรงกระทำในทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ อนุภาคเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ นะหรือเป็นส่วนของวงกลมนะครับ ซึ่งเราสามารถหารัศมีของการเคลื่อนที่หรือรัศมีของวงกลมนั้นนะครับได้จากสมการ R เท่ากับ mv ส่วน QB นะครับ สมการนี้ใช้บ่อยนะครับ นักเรียนควรจะจำให้ได้เนาะนะครับ แต่ถ้าว่าเฮ้ยครูผมจำไม่ได้ผมจะทำยังไงนะครับ ถ้าสมมติจำไม่ได้นะครับ อย่างน้อยนักเรียนต้องรู้ที่มาของสมการนะครับ โอเคไหมซึ่งที่มาของสมการนี้นะครับ นักเรียนจินตนาการแบบนี้ครับ เนื่องจากมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ ฉะนั้นสมการที่ใช้เราก็ใช้เรื่องของ แรงสู่ศูนย์กลางนะครับ ใช้ขนาดของแรงลัพธ์สู่ศูนย์กลาง FC ตัวนี้นะครับ จับมันเท่ากับ MAC นะครับ ตามกฎของนิวตันเนาะซิกมา F เท่ากับ MA นะครับ นี่คือ คิดเฉพาะขนาดนะครับ ซึ่งถามว่า FC ตรงนี้คืออะไรนะครับ FC ตรงนี้ก็คือแรงสู่ศูนย์กลางนะครับให้เรียนลองจินตนาการนะครับว่าถ้าสมมุตินะครับว่ามันมี กี่เนาะอันนี้ให้เป็นสนามแม่เหล็กในทิศพุ่งเข้าแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีประจุ เป็นอัลฟานะครับวิ่งเข้ามาด้วยความเร็ว v ตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้ไอ้เจ้าอนุภาคตัวนี้นะครับถูกแรงแม่เหล็กกระทำในทิศตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบ วงกลมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถามว่าแรงสู่ศูนย์กลางอะไรแรงสู่ศูนย์กลางก็คือ FB นี่แหละนะครับ โอเคไหมซึ่ง FB ก็เข้ากับ QVB นะครับ QVB sin เซตานะครับ ซึ่ง sin ในที่นี้ก็คือ sin 90 นะครับ เพราะมันตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ sin 90 มีค่าเป็น1นะครับ ฉะนั้นครูจะไม่เขียนต่อตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จับมันเท่ากับ MAC นะครับ AC ตัวนี้ก็คือ V ยกกำลัง2ส่วน R นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ V ตัวนี้ก็ตัดกับ V ตัวนี้ไป เหลือ V ด้านขวา 1 ตัวนะครับ เราต้องการหา R นะครับ ต้องการหา R ในส่วนนี้แล้วก็ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างสมการนะครับ จะได้ R เท่ากับ mv ส่วน QB นั่นเองนะครับ นี่คือที่มาของสมการนะครับ ถ้าเรียน จำไม่ได้นะครับ ให้เรามาเริ่มจาก สมการการเคลื่อนที่แบบวงกลมตัวนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ เราลองมาแทนค่าต่อนะครับ m ในตัวนี้เรารู้แล้วนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มานั่นก็คือ 6.68 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็คูณกับ v นั่นก็คือ 3 คูณ 10 ยกกำลัง 6 เมตรต่อวินาที หารด้วย q 3.20 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19แล้วก็คูณกับ b นั่นก็คือ 1.0 เทสลานะครับ แต่ว่าครูเฮ้ยทำไมครูต้องแทนเป็นจุด0หรือ 3.20 ทำไมต้องเขียน0ด้วยนะครับ จริงๆถ้าจะเอาให้เป๊ะนะครับ ตัวเลขเหล่านี้นะครับมันเป็น ถือได้ว่าในทางฟิสิกส์นะครับมันอาจจะเป็นเลขนัยยะสำคัญนะครับ เพราะในส่วนของเลขนี้สำคัญเราจะต้อง พิจารณาให้ละเอียดเวลาเราคำนวณเนาะนะครับ อันนี้คือ ทำไมเราต้องใส่ศูนย์ด้านหลังแต่ว่าถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรมากนะครับในส่วนของศูนย์ตัวนี้เราไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ หารเลขออกมานะครับซึ่งในส่วนนี้ ตัวเลขไม่น่ารักอีกแล้วนะครับ อันนี้ครูใช้เครื่องคิดเลขมาดูนะครับจะอยู่ที่ประมาณนะครับเป็นค่าประมาณเนาะนะครับอยู่ที่ 6.26 นะครับไม่ใช่สิ 6.26 คูณ 10กำลังลบ2เมตรนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อครูนะครับลองไป คิดเลขออกมานะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเฮ้ยมันตรงกับที่ครูทำมาหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดู ข้อที่ 6 ครับ ดิวเทอรอนซึ่งมีนิวเคลียส ของ ดิวเทอรอนซึ่งเป็นนิวเคลียสของดิวเทเรียมนะครับมีมวล 3.34 คูณ 10กำลังลบ27 กิโลกรัมและมีประจุ บวก 1.60 คูณ 10กำลังลบ19 คูลอมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 4 คูณ 10กำลัง 6 เมตรต่อวินาทีนะครับในทิศทางตั้งฉากกับ สนามแม่เหล็กโอเคเซตาเท่ากับ 90 องศาอีกแล้ว ทำให้เส้นทางการเคลื่อนที่ของดิวเทอรอนนะครับเป็นวงกลมซึ่งมีรัศมี r 10 เซนติเมตรอันนี้นักเรียนต้องระวังนะครับให้หน่วยเซนมา แล้วก็จงหาขนาดของ สนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งจากข้อที่แล้วเนาะนะครับ เราก็ใช้มาเลยใช้เลยนะครับสมการ R เท่ากับ mv ส่วน qb เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสมการที่เราได้ใช้บ่อยนะครับนักเรียนควรจะ ท่องให้ได้เนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลองแทนค่าเข้าไปก็ได้คำตอบแล้วนะครับ m ก็คือ 3.34 คูณ 10กำลังลบ27 กิโลกรัมนะครับ v ก็คือ 4 คูณ 10 ยกกำลัง 6 เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็หารด้วย q นะครับนั่นก็คือ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับ ในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวครูเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับหลายคนสงสัยว่าครับเอ๊ะ ถ้ามันเป็นประจุลบเราต้องแทนเป็นลบไหมนะครับในส่วนนี้เราต้องการหาเฉพาะ เราคิดเฉพาะขนาดเนาะไม่ต้องแทนเครื่องหมายบวกลบของประจุนะครับ แล้วก็ต่อนะครับ b ก็คือ0 เฮ้ย sorry นะครับโทษที <laughs> ในส่วนของข้อนี้เขาต้องการหา B นั้น เดี๋ยวสลับกันนิดนึงนะครับสลับกันนิดนึงนะ ก็จะเป็น B ทำเพลินนิดนึงนะครับ B เท่ากับ QV ส่วน R ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะนะครับ R เท่ากับ MV ส่วน QB ตัวนี้นะครับย้ายข้างสมการก็จะ ได้ฟอร์มนี้นะครับ ต่อไปลองแทนค่าต่อนะครับ ในส่วนของ R ก็คือ 10 เซนนะครับ10 เซนก็คือ 0.1 เมตรนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะ ถ้าใช้เครื่องคิดเลขก็จะง่ายเนาะนะครับแต่ถ้าหารเองก็จะ ยาวนิดหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนะครับก็จะอยู่ประมาณ 0.84 เทสลานะครับ สนามแม่เหล็กมีหน่วยเป็นเทสลานะครับ เพราะว่าทุกค่าที่เราแทนอยู่ในหน่วย SI และ เทสลาก็ต้อง สนามแม่เหล็กก็ต้องเป็นหน่วย SI เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเทสลานั่นเองนี่คือคำตอบนะครับนักเรียนลองเช็คดูเนาะนะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในส่วนของข้อที่ 7 ต่อนะครับ